เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่เกม Minecraft อีกครั้งนึงฮะ วันนี้เรามานั่ง เออเรามานั่งเล่น Minecraft ธรรมดากันบ้างดีกว่า ไม่ได้เล่นนานแล้ว ปิดเทอมหาอะไรทำ นี่หน่อย โอ้ โอ้ โอเค เดี๋ยวไปนั่ง เดี๋ยว เราไปตัดไม้ดีกว่า อ๋อตะกี้ผมเก็บบนเชนมา อืม เดี๋ยวตัดไม้เริ่มต้น เนาะก็เริ่มตัดไม้ก่อน ก็สิ่งแรกคือตัดไม้แล้วก็ ครับ ครับ อ่ะ จะเล่นแบบ จะเล่นแบบคนไม่มีอะไรเลย ปึ๊บ ปุ๊บก็เอา โอ้ ก็ขุดไปเรื่อยๆครับ มีกี่ก้อนแล้ววะ หินประมาณนี้พะขึ้นขึ้นขึ้น แรกที่เราทำคือทำ พี เอ็ก หินแล้วคงไปขุดต่อ เอ๊บ เล่นไวมาไวเพราะช่วงต้นตายฮะ แน่นอน อันนี้ผมลงเล่นเฟรบิกมาเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะลื่นๆนิดๆหน่อยๆแล้วก็ shader ที่ผมชอบอันนี้ผมเลยอันนี้มา กับภาษาไทยสุดดีปิกโอ้ my god โอ้โหโห ขอไม้หน่อยกันเนาะ เพิ่มแรกก็ยังไม่มี ขอสำรวจก่อนแถวนี้น่าจะเป็นเกาะใช่ปะเกาะใหญ่น่าจะเกาะใหญ่ โอ้ ท่านผู้ชมรู้จักการเอออืมหาอาหารที่ต้นเกมไหม ตอนตอนนี้ผมได้เจอแล้ว จะไม่ผิดน่าจะใช้นี่ขุดได้ ไม่ช่วยเลย ขวานเหมือนเดิม ก็เยอะ ฮะฮับฮับ คลิปนี้มาไวไปไว คลิปนี้ ภารกิจของวันแรกๆก็คือการเอา ชีวิตรอดให้รอด <laughs> ไม่มีอะไรเอาชีวิตรอดให้รอด เพราะถ้าเราไม่รอดเราจะตาย ส่วนใครหาว่าเล่น Minecraft อย่างเงี้ย และใครหาว่าผมเล่น hardcore ไหมอยากตอบเลยว่าเล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นเลยดีกว่า หัว ก็จะได้โอ้แตงโมเยอะอยู่นี่มา พอจะอยู่ อาจจะหาที่อยู่ใหม่ ก่อนจะต้น ออกเดินทางนิดๆหน่อยๆก็คงไม่เป็นไร ฮิรุขอบ เราจะกำลังจะเราจะกำลังจะหาแหล่งที่อยู่อาศัย ซึ่งแถวนี้มันเป็นทะเลแล้วก็ ผมขอเซฟไปก่อนนะว่าตรงนี้เคย เดี๋ยวปุ่มถ่ายรูปนะ F เจ็ด ไม่ดิปุ่มถ่ายรูปเอ่อ เอฟ หก ปุ่มปุ่มไหนวะ อ๋อโอเค เอฟ สอง ขอรูป ง่ายๆเพื่อได้ปกก่อนแล้วกันคือ ฮะ ว้า เรียบร้อยโอ้ โอ้ โดนปุ่มแล้ว โอ้แหลกแหลกแหลก อ่านอยู่เนาะโอเคโปรแกรมมาได้งานอยู่ เราอาจจะเดินเข้าป่าแล้วหา ของนิดๆหน่อยๆเพราะ แตงโม โอ้ยเพโตโอ้ย แป๊บนึงครับ ให้แสดงผลเอ่อ ผมขอปรับระยะต่ำหน่อยเพราะเครื่องผมไม่ได้แรงมาก เงา ไม่ให้นี่โหลดไปก่อนก็ สี่เหมือนเดิม ไม่รู้จะลื่นขึ้นหรือเปล่าก็น่าจะลื่นขึ้นนิดหน่อย แต่ก็อาจจะไม่มาก ใครที่รู้ว่าปิดหมอกไงก็ช่วยบอกผมด้วยเพราะผมลืมวิธีปิดหมอกแล้ว <laughs> ผมขอเวลานั่ง setting แป๊บนึง อ่ะอ่ะ อ่ะอ่าฮะ อ่าฮะตกแน่นอนอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ความแหลกมาอะไรกัน อ๋อรีบป่าไผ่โอ้แหลกนิดนึง เหี้ยป่าไผ่แม่งแหลก คำหยาบแน่นอนคลิปนี้ ใครที่เป็นเด็กก็ขออภัยด้วย อย่าช่วยดูช่องนี้หน่อยไม่มี เลยช่องนี้ น้อยครั้งทำคลิปรอบนึง เพราะเจ้าของช่องแม่งขี้เกียจแล้วอย่าแม่งไม่ว่าง หรือแม้แม่งจะว่างแม่งก็ไม่ทำอยู่ดี โอ้เออแถวนี้เพจตก โอ้ปรับเหลือสองเลยก่อน เรียกการมอง การมองไกลต่ำๆแม่ใครเครื่องไม่แรงอย่าสรรหา ลงพวกรีซอสหรืออะไร เขาแม่งแหลกมาก แหลกจริงๆอ่ะแบบแหลกจนเครื่องจะระเบิดอ่ะ โอ้ยนอน นอนนกแก้ว เย่ ไปไปดีกว่า แล้วได้ลูกๆกันสองตัว โอ้ โอ้ปลาไผ่โอ้ไอเพจตกโอ้เดี๋ยวเราตัดไปเลยดีกว่า ตัดไปตอนบุโอ้อยากปะไว้นี่ให้ได้ก่อนอ่ะแหลก โอเค ณ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่ กำลังมืด แต่ข้างนอกกำลังมืด มันกำลังมืดไงล่ะ ความมืดนะมันโคตรน่ากลัว ก็อาจจะตัดไปตอนที่มันเช้าเลยแล้วกันนะ เช้าแล้ว โอ้โอ้ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันดีกว่า ขอไม้ขึ้นนะจ๊ะ โอ้โห ในที่สุดก็เช้า เราจะสามารถออกจากป่านี้ได้หรือไม่ พบกันในข้างหน้า ไปแย่ เรามาคิดคอนเซปต์กันดีกว่าว่าจะทำอะไร ความคิดแรกคืออยากจะหาที่เป็นหลักเป็นแหล่งอยู่ ที่ไม่ใช่แถวนี้ อืม อยากออกจากไปโอมไผ่แล้วโว้ย คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้นานมากเพราะคลิป เดี๋ยวตั้งคลิปว่า อี พี ศูนย์แล้วกันเนาะ อี พี ศูนย์ การเดินทางในป่าไผ่ เออ น่าสนใจ คอนเซ็ปต์น่าสนใจการเดินทางในป่าใหญ่ ใครใครก็ได้ช่วยออกจากปลอดภัยที แหลกโว้ย จีอยากลงอะไรมากกว่านี้นะแต่รู้สึกเหมือนเครื่องจะรับไม่ไหว กูรอรีสับก่อน เออโหลดเลย โอ้ โอ้แหลกมากตัวออกแหลกมากเออ